Conversations with God and Uncommon Dialogue Book three สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่มสาม อี พี สี่สิบสาม บทที่สิบสอง หน้า สองร้อยสามสิบสี่ ถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด เครื่องมือสามชนิดแห่งการสร้างสรรค์ไม่มีอะไรเป็นสาระในตัวเองและโดยตัวมันเอง นั่นคือ ไม่มีอะไรที่กลายเป็นมวลสารวัตถุได้ด้วยตัวเอง เยซูบอกว่า หากปราศจากพระบิดา เราย่อมทำสิ่งใดไม่ได้เลย พระบิดาของทุกสิ่ง คือความคิดบริสุทธิ์ นี่คือพลังงานแห่งชีวิต คือสิ่งที่เธอเลือกจะเรียกว่ารักสูงสุด นี่คือพระเจ้าและพระแม่เจ้า คืออัลฟาและโอเมก้า คือเบื้องต้นและเบื้องปลาย คือทั้งหมดในทั้งหมด คือผู้ขับเคลื่อนซึ่งไม่เคลื่อนไหว คือต้นกำเนิดปฐม คือสิ่งที่เธอเสาะหาความเข้าใจมาตั้งแต่ปฐมกาล คือความเร้นลับยิ่งใหญ่ คือปริศนาไม่สิ้นสุด คือสัจธรรมนิรันดร์ มีเพียงเราอันเป็นหนึ่งเดียว ฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เธอเป็น ผมรู้สึกอึ้ง ทึ่ง และคารวะเมื่อได้อ่านถ้อยคำพวกนั้นครับ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันในลักษณะนี้นะครับ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างเราทุกคน เพราะคนนับล้านได้อ่านสิ่งที่เราพูดคุยกันนี้ครับ แล้วก็ยังมีคนอีกไม่รู้กี่ล้านที่จะได้อ่านในอนาคต พวกเราโชคดีเกินบรรยายครับ ที่ท่านเข้ามาในหัวใจเรา เธอที่รัก ฉันอยู่ในหัวใจเธอมาตลอด ฉันดีใจที่ตอนนี้เธอรู้สึกถึงฉันได้ในหัวใจเธอจริงๆ ฉันอยู่กับเธอเสมอ ไม่เคยทิ้งไปไหน ฉันคือเธอ เธอคือฉัน เราไม่มีวันแยกจากกัน ไม่มีทาง เพราะมันเป็นไปไม่ได้ แต่บางวันผมก็รู้สึกอ้างว้างจับใจครับ บางวันรู้สึกเหมือน ถูกทิ้งให้สู้ในสงครามนี้เพียงลำพังอะครับ นั่นเพราะว่าเธอทิ้งฉัน ลูกเอ๋ย เธอไม่ตระหนักรู้ถึงฉัน แต่ที่ไหนที่เธอรับรู้ถึงฉัน เธอจะไม่มีวันเดียวดาย ผมจะคงการตระหนักรู้ไว้ได้ยังไงล่ะครับ แบ่งปันการตระหนักรู้ของเธอให้แก่คนอื่น ไม่ใช่ด้วยการเทศนาสั่งสอนนะ แต่ด้วยการเป็นตัวอย่างให้เห็น จงเป็นบ่อเกิดของความรักในชีวิตผู้คน เพราะสิ่งใดที่เธอหยิบยื่นให้คนอื่น เธอก็ได้หยิบยื่นให้ตัวเอง เพราะมีเพียงเราอันเป็นหนึ่งเดียว ครับ ขอบคุณครับ ท่านพยายามชี้ประเด็นนี้มาก่อนแล้ว จงเป็นต้นกำเนิด ท่านบอกว่า อะไรที่คุณอยากมีประสบการณ์ในชีวิตตัวเอง จงเป็นต้นกำเนิดของสิ่งนั้นในชีวิตผู้อื่น ใช่ นี่คือความลับยิ่งใหญ่ คือปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ จงปฏิบัติต่อผู้อื่น เช่นที่เธออยากได้รับการปฏิบัติ ทุกปัญหา ทุกความขัดแย้ง ทุกความเหนื่อยยากในการสร้างชีวิตที่สงบสุขและเบิกบานบนโลกนี้ เกิดขึ้น เพราะเธอไม่เข้าใจ และไม่ปฏิบัติตามคำชี้แนะ อันเรียบง่ายนี่ไง ผมเข้าใจแล้วครับ ท่านได้บอกซ้ำชัดๆตรงๆจนผมเข้าใจแล้วล่ะทีเนี้ย แล้วก็จะพยายามไม่ให้มันสูญหายไปอีกครับ ไม่มีทางที่เธอจะสูญสิ่งที่เธอให้ออกไปจากตัว จำเรื่องนี้ไว้ให้ดีนะ ขอบคุณครับ เออ ผมจะขอถามเรื่องวิญญาณ เพิ่มอีกสักสองสามคำถามได้ไหมครับ ฉันมีข้อคิดเห็นกว้างๆอีกข้อนะ เกี่ยวกับวิธีที่เธอจะใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้ เชิญเลยครับ เมื่อกี้เธอเพิ่งพูดว่า บางครั้งเธอรู้สึกเหมือนต้องสู้ในสงครามนี้เพียงลำพัง ใช่ครับ สงครามอะไรหรอ อืม แค่เปรียบเปรยนะครับ ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ ฉันว่าเนี่ยคือตัวชี้วัดของจริง ว่าเธอและคนจำนวนมากคิดยังไงกับชีวิต เธอคิดอยู่ในหัวว่ามันคือสงคราม ว่าต้องมีการดิ้นรนต่อสู้เข้ามาเกี่ยวข้อง อืม บางทีมันก็ดูจะเป็นแบบนั้นนะครับสำหรับผมอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นในตัวมันเอง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูเหมือนเป็นแบบนั้นด้วย ไม่จำเป็นเลย อย่าถือสาผมนะครับ แต่สำหรับผมอ่ะ มันเชื่อได้ยากเลยครับ นี่แหละ คือเหตุผลที่มันไม่เป็นความจริงในชีวิตเธอ เพราะอะไรที่เธอเชื่อว่าจริง มันก็จะปรากฏขึ้นในโลกความจริงของเธอไง แต่ฉันจะบอกเธอว่า ชีวิตเธอไม่ได้มีไว้ให้ต้องดิ้นรนต่อสู้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนๆ ฉันได้มอบเครื่องมือไว้ให้เธอสร้างความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เธอกลับเลือกที่จะไม่ใช้มัน หรือพูดให้ตรงๆกว่านั้นก็คือ ใช้ผิดๆน่ะ เครื่องมือที่ฉันพูดถึงตรงนี้ก็คือ เครื่องมือสามชนิดแห่งการสร้างสรรค์ เราพูดถึงหลายรอบแล้วนะ ในการสนทนาของเรา เธอรู้ไหมว่ามันคืออะไรบ้าง อ๋อ ความคิด คำพูด การกระทำครับ ดีมาก แสดงว่าจำได้ ครั้งหนึ่ง ฉันเคยดลใจให้มิลเดรก ฮิงลีย์ผู้เป็นครูทางจิตวิญญาณคนหนึ่งของฉัน ให้พูดว่า คุณเกิดมาพร้อมพลังสร้างสรรค์ของจักรวาลที่อยู่ตรงปลายลิ้น นี่คือคำพูดที่แฝงนัยยะน่าทึ่งไม่ธรรมดา เช่นเดียวกับความจริงนี้ที่ครูของฉันอีกคนพูด ท่านเชื่อเช่นใด ชีวิตท่านก็เป็นไปตามนั้น สองข้อความนี้เกี่ยวข้องกับความคิดและถ้อยคำ ครูของฉันอีกคนพูดเรื่องการกระทำเอาไว้อย่างนี้ว่า เริ่มต้นคือพระเจ้า สุดท้ายคือการกระทำ การกระทำคือพระเจ้าที่กำลังสร้างสรรค์ หรือการมีประสบการณ์ถึงพระเจ้า อ่า ท่านพูดไว้ในเล่มหนึ่งนี่ครับ หนังสือเล่มแรกเกิดขึ้นผ่านทางเธอ ลูกเอ๋ย เช่นเดียวกับคำสอนอันยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ที่ได้รับการดลใจจากฉัน และส่งผ่านมาทางร่างมนุษย์ ใครที่ยอมให้แรงบันดาลใจเหล่านั้นได้สั่นไหวจิตใจตน แล้วแบ่งปันแก่ผู้อื่นอย่างไม่หวั่นเกรง ล้วนเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ของฉัน ผมไม่แน่ใจหรอกครับว่าจะจัดตัวเองเข้าไปในกลุ่มนั้นได้หรือเปล่าอ่ะ ถ้อยคำที่เธอได้รับการดลใจในการแบ่งปันนี้ กระทบใจคนเป็นล้าน เป็นล้านล้านเชียวนะลูกเอ้ย มันได้รับการแปลหลายสิบภาษาและเข้าถึงคนทั่วโลก แล้วเธอจะเอาอะไรเป็นมาตรวัดความเป็นครูที่ยิ่งใหญ่หึ อืม การกระทำของคนคนนั้นครับ ไม่ใช่ถ้อยคำ อืม ตอบได้ฉลาดมาก เธอเพิ่งเขี่ยครูผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยมีชีวิตอยู่ ตกเหวไปกว่าครึ่งเชียวนะ นี่ท่านกำลังจะบอกอะไรเหรอครับ ฉันกำลังบอกถึงสิ่งที่ฉันบอกผ่านจูดิธ ชุกแมนในหนังสือชื่อ A Course in Miracles ว่า เธอจะสอนในสิ่งที่เธอต้องเรียนรู้ เธอเชื่อว่าตัวเธอต้องบรรลุความสมบูรณ์แบบก่อน ถึงจะสอนวิธีบรรลุถึงมันได้ อย่างนั้นหรือ และแม้เธอมีส่วนสร้างสิ่งที่เธอเรียกว่าความผิดพลาด โอ้โห ยิ่งกว่ามีส่วนอีกครับ แต่เธอก็กล้านำเสนอการพูดคุยนี้ออกสู่สายตาผู้คนนี่นา โอ้ยนั่นอาจเป็นเพราะความบ้าบิ่นของผมนะครับ ทำไมเธอถึงชอบกดตัวเองแบบนี้ตลอดหึ พวกเธอทำแบบนี้เหมือนกันหมด ทุกคนเลย เวลาที่เธอไม่ยอมรับการดำรงอยู่ของฉันในตัวเธอ เท่ากับว่าเธอไม่ยอมรับความยิ่งใหญ่ของตัวเอง นั่นไม่ใช่ผมแล้วล่ะครับ ผมไม่เคยปฏิเสธเรื่องนั้นนะ อะไรนะ เออ คือในช่วงหลังๆมาเนี่ยครับ ฉันจะบอกเธอว่า ก่อนไก่จะขัน เธอจะปฏิเสธฉันสามรอบ ทุกความคิดต่อตัวเองที่ต่ำต้อยกว่าที่เธอเป็นจริงๆ คือการปฏิเสธฉัน ทุกคำพูดเกี่ยวกับตัวเองที่กดตัวเองให้ต่ำลง คือการปฏิเสธฉัน ทุกการกระทำจากตัวเธอที่แสดงออกว่า ฉันไม่ดีพอ หรือขาด หรือพร่องในรูปแบบใดก็ตาม คือการปฏิเสธฉัน ไม่ใช่แค่ในความคิด ไม่ใช่แค่ในคำพูด แต่ในการกระทำ เอ่อ ผมคือ อย่าให้ชีวิตเธอเป็นเครื่องหมายของสิ่งที่ไม่ใช่ภาพสูงสุดที่เธอมีต่อตัวเอง ว่าเธอคือใคร แล้วตอนนี้ ภาพสูงสุดที่เธอมีต่อตัวเองคืออะไร อืม ไม่ใช่ภาพที่ว่า วันหนึ่ง เธอจะเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่หรอกหรือ เอ่อ คือว่า ใช่ไหม เอ่อ ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้นก็จงเป็นไปตามนั้น แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้น จนกว่าเธอจะปฏิเสธมันอีกรอบ ผมจะไม่ปฏิเสธมันอีกแล้วครับ แน่ใจนะ ครับ งั้นก็จงพิสูจน์ พิสูจน์เหรอครับ ใช่ พิสูจน์ ยังไงล่ะครับ ก็พูดออกมาตอนนี้เลยว่า ฉันคือครูที่ยิ่งใหญ่ เออ เออ เอาเลย พูดเลยสิ คือผม คือ ท่านเข้าใจไหมครับว่า ปัญหาคือ ทั้งหมดเนี้ยจะถูกเอาไปตีพิมพ์ ผมตระหนักดีครับว่าทุกอย่างที่ผมเขียนลงไปในเนี้ยจะต้องถูกเอาไปตีพิมพ์และปรากฏอยู่ที่ไหนสักที่ ผู้คนในเมืองพีโอเรีย ก็จะได้อ่านเข้าสักวันนะครับ ขยายความเมืองพีโอเรียนะคะ จากผู้แปลค่ะ เมืองพีโอเรียเป็นเมืองหนึ่งในมลรัฐอิลลินอยส์ค่ะ กลับมาที่เนื้อหานะคะ พีโอเรีย อ่า ลองไปปักกิ่งดูไหม <laughs> โอเคครับ ที่ประเทศจีนด้วยก็ได้ครับ นั่นแหละครับประเด็นของผม ผู้คนเฝ้าถามและรบเร้าถึงเล่มสามตั้งแต่เล่มสองออกได้เดือนเดียว ผมพยายามอธิบายให้พวกเขาฟังนะครับว่า ทำไมถึงต้องใช้เวลานานเหลือเกิน พยายามให้พวกเขาเข้าใจว่า มันเป็นยังไงเวลาที่คุณพูดคุยโดยที่คุณรู้ตลอดว่าคนทั้งโลกกำลังจับตาอยู่ รอคอยอยู่ มันไม่เหมือนกับที่ผมเป็นตอนเล่มหนึ่งกับเล่มสองอะครับ สองเล่มนั้นน่ะคือการพูดคุยที่ไม่มีใครรับรู้เลย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันหนึ่ง มันจะกลายเป็นหนังสืออะครับ เธอรู้ ลึกสุดในหัวใจเธอรู้อยู่ คือบางทีลึกๆอะครับ ผมอาจหวังว่ามันจะได้รับการตีพิมพ์แต่ตอนนี้ผมรู้ว่ามันจะถูกพิมพ์ออกมาแน่ๆมันเป็นการเขียนที่ต่างกันในความรู้สึกผมอะครับ เพราะตอนนี้เธอรู้ว่า ทุกคนจะอ่านทุกคำที่เธอเขียนไง ใช่ครับ แล้วท่านก็บอกให้ผมพูดว่า ผมเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ มันไม่ง่ายนะครับที่จะพูดต่อหน้าผู้คนทั้งหมดเนี้ยครับ
ฝากกดถูกใจ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง เอ็ก มีสุขทุกนาทีด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปค่ะ สนใจ คุยกันรู้จักกันเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปที่ Facebook Fanpage มี in Me กับพี่เอ็กมีสุขทุกนาที วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ